สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเอิญร้านแว่นด็อกเตอร์อายสาขากระทุ่มแบนนะคะ มีใครเคยคิดบ้างไหมคะ ถ้าเกิดแว่นของเราเนี่ยหักขึ้นมาเราจะต้องทำยังไงบ้าง ไม่ต้องคิดมากและเป็นกังวลไปเลยนะคะ ให้เราเนี่ยเก็บชิ้นส่วนมาให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่ใช้กาวร้อน ไม่ใช้กาวตาช้างนะคะ ติดที่แว่นนะคะ แล้วเราจะต้องทำยังไง เราถึงจะใส่แว่นมาก่อนได้ ให้เราเนี่ยใช้เทปใสสกอตเทปหรือว่าใช้ด้ายพันมาก่อนก็ได้นะคะ หรือวิธีไหนก็ได้ที่เราเนี่ยสามารถประคองใส่แว่นมาก่อนได้ วิธีนี้จะดีตรงที่ช่วยหลีกเลี่ยงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นบนเลนนะคะ ถ้าเกิดเราใช้กาวตาช้างหรือว่ากาวร้อนเนี่ยแล้วมือเราเนี่ยโดนกาวขึ้นมาแล้วเรามาสัมผัสที่ตัวเลนเนี่ยตัวเลนเขาจะเป็นด่างหรือว่าเป็นรอยได้นะคะ แล้วไม่สามารถขัดให้เกิดความใสเหมือนเดิมได้นะคะ แล้วก็จะดีตรงที่ถ้าตัวเลนเดิมของเรายังดีอยู่ เราสามารถใช้ตัวเลนเดิมและเปลี่ยนกรอบใหม่อย่างเดียวได้นะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียค่าเลนเพิ่มเลยนะคะ แต่ว่ามันจะฟิปนิดนึงคือเราเนี่ยไม่สามารถเลือกกรอบแบบรูปทรงใหม่ๆได้ เราจะต้องดูตัวกรอบที่เป็นรูปทรงที่ใกล้เคียงกับตัวที่เราใส่อยู่นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครที่ทำแว่นหักลองไปใช้วิธีนี้ดูกันนะคะ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เอิญด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะคะ ว่าเรามีเทคนิคอะไรมาบอกกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ